บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซี พี เอฟ ร่วมขับเคลื่อนเป้าหมายประเทศไทย ลดปริมาณปล่อยก๊าซเรือนกระจก เดินหน้าปลูกต้นไม้และปลูกป่า เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว รวม สองหมื่น ไร่ ภายในปี สองพันสามสิบ ผ่านโครงการต่างๆ ที่ร่วมอนุรักษ์ ปกป้อง และฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพของระบบนิเวศบนบกและทะเล ได้แก่ โครงการ ซี พี เอฟ รักนิเวศลุ่มน้ำป่าสักเขาพระยาเดินธงอนุรักษ์ฟื้นฟูพื้นที่ป่าต้นน้ำ ลุ่มน้ำป่าสักเขาพระยาเดินธง ตำบลพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี โครงการ ซี พี เอฟ ปลูกปันป้องป่าชายเลน อนุรักษ์ฟื้นฟูพื้นที่ป่าชายเลน ในพื้นที่ยุทธศาสตร์ของประเทศ การปลูกต้นไม้ในสถานประกอบการทั่วประเทศ และสร้างการมีส่วนร่วมของพนักงานให้ลงมือทำ ขับเคลื่อนเป้าหมายความยั่งยืน ในโครงการกล้าจากป่าพนาในเมือง ตามเป้าหมายของเครือเจริญโภคภัณฑ์ มุ่งสู่องค์กรปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ พร้อมทั้งสนับสนุนแนวทางการพัฒนาประเทศในระยะยาว รับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตามเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ บริษัทขอเชิญชวนทุกท่านร่วมใจปลูกต้นไม้ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวและสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับประเทศ และโลกของเราอย่างยั่งยืนไปด้วยกัน